One, two, three, come on!
Come on, come on.
ยาย ยายจะไปไหน
ว่าสิไปหาหม่องมาไปกู้เงินมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
สองหนึ่ง ยายแล้วคุณยายจะไปกู้ที่ไหนล่ะ
ยังบ่ทันได้ฮู้อยู่
คุณยาย คุณยายเป็นสมาชิกสหกรณ์ไหม
No, sir!
ยาย ยายเป็นสมาชิกสหกรณ์ไหมล่ะ
สหกรณ์มันคืออิหยังวะ
อยากรู้จักสหกรณ์ไหม พอดีผมจะไปสหกรณ์การเกษตรกาบเชิงจำกัดพอดี
เออ ไปนำอยู่ บ่มีรถไปพอดี ปะโก้ ไปนำเขาบักหล่า มาเร็ว ไปนำเด้อ ท่านหัวหน้า
มาเลยครับ มา ได้ ได้ เชิญ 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 ผมจะนั่งรอตรงนี้ก่อนเนาะ ยาย ตอนนี้ผู้จัดการว่างแล้ว เดี๋ยวเชิญยายเข้าพบผู้จัดการเลยนะ
โอ้ จ้า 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 ปะโก้ นั่งถ่ายายอยู่พี้เด้อ อันนี้เล่น อย่าย่างไปเล่นหม่องอื่นเด้อ ถ่ายายอยู่หม่องนี้ เดี๋ยวมา
อันนี้ก็เดินมา ผู้จัดการ ผู้จัดการ นะครับผู้จัดการครับ คุณยายจะมาสอบถามเรื่องการสมัครเข้าเป็นสมาชิกใหม่นะครับเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับเชิญครับเชิญนั่งครับ
ยายชื่อเพ็ญศรีมณีเด้งอยู่บ้านโคกตะเคียนหมู่2อันที่เขามาเนี่ยที่เขามาถามข้อมูล ว่า อันเรื่องเงินกู้อิหยังนี่นะหัวหน้า ว่าได้ข่าวว่าสหกรณ์เขาสิปล่อยเงินกู้ว่ายายอะ สิ กู้เงินของสหกรณ์ได้บ่ อยากสิมาถามหัวหน้าเบิ่งนะคะ
คุณยายวันนี้เข้ามาที่อยาก มีความประสงค์จะเข้ามาเพื่อที่จะกู้เงิน ใช่ไหมครับ
จ้า
การ ที่สหกรณ์จะจ่ายเงินกู้ได้นะครับจะต้องจ่ายเงินกู้ให้กับสมาชิกเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น คุณยายจะต้อง สมัครเป็นสมาชิกของสหกรณ์ก่อนนะครับ ตอนนี้ ยายอยู่ ตำบลตะเคียนนะหมู่2ก็ ยายก็จะต้องไปหากลุ่มนะครับ ถือว่ายายไปจัดตั้งกลุ่มใหม่ก็ได้นะครับ ในกรณีที่จะตั้งกลุ่มกลุ่มต้องรับรอง เสร็จเรียบร้อยก็มากรอกคำร้องนะครับเพื่อให้คณะกรรมการพิจารณา คณะกรรมการพิจารณาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคุณยายก็มาจ่ายค่าหุ้น มาจ่ายค่าธรรมเนียม
ถ้ายายมาสมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์ยายสิมีสิทธิ์อิหยังแหน่ค่ะหัวหน้า
นี่ที่จะกู้เงินได้นะครับ นอกจากจะกู้เงินได้แล้วนะครับ คุณยายก็เป็นสมาชิก มีสิทธิ์ที่จะ ฝากเงิน นะครับ มีสิทธิ์ที่จะซื้อหุ้น นะครับได้ตามความสมัครใจ นะครับในกรณีที่ยายกู้เงินนะ ยาย ก็จะต้อง หักค่าหุ้น5% นะครับ แล้วก็ วันไหนที่ยายมีเงินพอเหลือใช้ ยายก็นำเงินมาซื้อหุ้นด้วยความสมัครใจก็ได้ หรือจะเอามาฝากที่สหกรณ์ก็ได้ นะครับส่วนเงินฝากนะครับดอกเบี้ยก็ได้สูงกว่า ธนาคารทั่วไป นะครับแล้วก็สิ้นปีสหกรณ์มีกำไร คุณยายก็จะได้เงินปันผลและก็ได้เงินเฉลี่ยคืน เงินเฉลี่ยคืนในส่วนของ การทำธุรกิจ นะครับ นะครับต่อไป เมื่อยายเป็นสมาชิกแล้วนะครับยายก็ สามารถที่จะมาซื้อสินค้าที่สหกรณ์นะครับมากู้เงินที่สหกรณ์ นะครับการซื้อสินค้าของสหกรณ์ก็ สิทธิประโยชน์นะครับก็คือเรา สหกรณ์เนี่ย ขายสินค้าในราคาที่ถูก กว่าท้องตลาด นะสิ้นปีก็ยังได้เฉลี่ยคืนได้อีก สหกรณ์ก็จะมีการจัดประชุมกลุ่มนะครับ อย่างน้อยปีละ2 ครั้งก็ขอเชิญคุณยายเข้าร่วมประชุมกลุ่มด้วยนะครับ เพื่อรับข้อมูลข่าวสารนะครับ และทุกวันสิ้นปีบัญชีของสหกรณ์คือวันที่ 30 มีนานะครับ ปิดบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสหกรณ์ก็จะประชุมใหญ่ ก็คุณยายก็อาจจะมีโอกาสได้เข้ามา ร่วมประชุมใหญ่ และก็ อาจจะ สมัครเป็นคณะกรรมการบริหารเพื่อมาบริหารกิจการของสหกรณ์
อ๋อ จ้าจ้าเข้าใจแล้วจ้าขอบคุณหลายๆเด้อหัวหน้าอันยายก็สนใจอยู่แต่สิกลับไปปรึกษาอยู่บ้านก่อนเดี๋ยวจั่งมาใหม่อีกวันหลังเด้อจ้า จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าถ้าให้ยายขออนุญาตกลับก่อนเด้อจ้า
ครับผมครับ ครับโชคดีนะครับ
ค่ะ
เล่นด้วย เป็นไงยายได้ความรู้เรื่องสหกรณ์เยอะไหม
ได้หลายอยู่ยายมีความรู้ขึ้นหลายเลยจ้ายายขอตัวกลับก่อนเด้อค่ะหัวหน้าสวัสดีค่ะ
ดีครับนะ
มาโก้กลับบ้านลาไปแล้ว ไปได้นะ
ยายโชคดีนะไม่ได้ไปส่งนะยาย
จ้าสวัสดีค่ะหัวหน้า
2 1 5 ยาย ยายจะไปไหน
ว่าสิไปหากู้เงินมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาว่า
ตรงไหนมีแรงกู้เงินโอ้ยเดี๋ยวมา
เอาไว้จะมองนี่
มองลุง
เดี๋ยวก็บอกสหกรณ์คืออย่างอย่าทำนางลุงหรอกสหกรณ์คืออย่าง
สามสองหนึ่ง
สหกรณ์มันคืออิหยังวะ
ทำไม
เอาใหม่ใช่ไหม ยังว่าท่านได้หูอยู่
คุณยายเป็นสมาชิกสหกรณ์ไหม เราไปเพน
สหกรณ์มันคืออีหยังวะ สหกรณ์มันคืออีหยัง
อยากรู้จักไหมล่ะ ว่าสหกรณ์คืออะไร
เฮ้ยบักโก้มา
อย่าพึ่ง